สวัสดีค่ะนักเรียนป .2 ที่รักทุกคน พบกับคุณครูมาลีอีกแล้วนะคะคุณครูมาลีมาในรายวิชา ภาษาไทย ภาษาไทยวันนี้คุณครู สอนทักษะภาษานะคะ ทักษะภาษานักเรียนก็ต้องเอาเล่มภาษาพาทีขึ้นมากับทักษะภาษาเล่มนี้นะคะสองเล่ม ว้าวว้าวว้าวไป คุณครูคลิปนี้คุณครูสอนบทที่3เรื่อง ครัวป่า นะ อ่านอธิบายเพิ่มเติมความรู้ โดยคุณครูมาลีตั้งทางธรรมโรงเรียนสุดใจวิทยาของเรา ไปต่อเลย ว้าวติ๊ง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 ดูการ์ตูนไปก่อน <laughs> ไป วันนี้จะอ่านสระเอือ เอ๋ สระเอือหน้าตาเป็นอย่างไรเนาะ แต่ครูว่านักเรียนเรียนมาจากป.1 แล้วถึงนี้สอนมาเรียบร้อยแล้วสระเอือ สระเอือประเป็นสระผสมนะ มันมีหลายตัวผสมกัน ตัวแรก มีสระเอ สระเอมาก่อนเลย นะสระเอือหน้าตาแบบนี้ เขาจะเป็น สระที่ผสมด้วยสระเอ สระอือ และ สระอ สามตัวนี้รวมกัน เรียกว่า สระเอือ นะคะ เอาเรามาลองเขียนก่อน นะเราฝึกดูเขียนดูตามลูกศรเขานะคะดูวิธีการเขียน สระเอนี่เริ่มจากหัวก่อนนะนักเรียนดูนะคะนี่ลากไปอย่างนี้นะคะเริ่มหัวโดยที่ไม่ต้องยกดินสอเลยเนี่ยลากหัวปุ๊บขึ้นข้างบนเลย เอาหัวกลมๆก่อนแล้วก็ลากขึ้นข้างบนเลย เห็นไหมคะ ครูเห็นหลายคนเขียนเนี่ย ขีดลงมาแล้วก็กลมๆบนหัวข้างล่างไม่ได้ต้องเขียนหัวก่อนนะคะเขียนหัวก่อนแล้วก็ลากขึ้นไป นี่คือสระเอนะ วิธีการเขียนสระ อือ นักเรียนต้องขีดตัวนี้ก่อน ขีดปื๊ด เลี้ยวขึ้นไปโค้งขึ้นไป แล้วก็ลากตรงขึ้นไป ยกดินสอขีดตรงนี้อีกทีหนึ่งขีดลงมาอีกทีหนึ่งอันนี้คือสระเอือนะ ไม่สระอือสระอือ เอาใหม่ ขีดข้างล่างนี้นะคะ ขึ้นไปตามลูกศรเลข2ลงมาจด ตัวที่ เราเริ่มต้น เราขีดขึ้น ไม่ใช่เนาะ ในนี้เขาสอนขีดลงแต่ของครูใช้ขีดขึ้นไม่ต้องยกดินสอเลยแล้วก็ขีดลงอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้คือขีดการเขียนสระอือ มาเขียนออ่างมั่งสระอมั่ง ก็เริ่มจากหัวเหมือนกัน ทุกตัวอักษรจะต้องเริ่มจากหัวกลมๆก่อน แล้วก็ลากไปโดยไม่ต้องยกดินสอเลยนะคะนี่คือการสระเอือเออืออ สระเอสระอือสระอรวมกันเป็นสระเอือ นะครูมีเพลง เออืออเออืออ รวมเรียกสระ เอาใหม่เอาใหม่ดีไหมเอาใหม่ เออืออเออืออรวมเรียกสระเอือ เอือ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 เฮลมา เดี๋ยวถ้ามาเจอกันครูจะสอนร้องสนุกหลายๆคนทีนี้ตรงนี้เราใส่อะไรคะใส่สระใส่พยัญชนะเข้าไป ถ้าครูใส่สอเสือก็อ่านว่า สอ เอือเสือนะสระเอือออกเสียงเอือนะคะไปทีนี้เรานักเรียนรู้จักสระเอือละได้ สระเอือไปเราไปอ่านหน้าที่42จริงๆแล้วเป็น หลักภาษาต้องครูแป้งสอนนะแต่ว่าในหนังสือมันมีเรามาเรียนกันดีกว่า อ้าวสระ มาอ่านสระก่อนสระเอือ อ่านว่าเอือ นะคะไม่มีที่ใช้แล้วส่วนมากเขาไม่ใช้ตัวนี้กันแล้วแต่เขามีสระตัวนี้ด้วยนะคะ อันนี้สระเอืออ่านว่าเอือนะมาอ่านพร้อมกันถ้าเราเอาจอจานใส่ไปตรงกลางมันจะอ่านว่าอะไรจอเอือเจือ อ่านพร้อมคุณครูไปเลยค่ะบอเอือเบื่อ อเอือเอือ หอเอือ เถือ หอเอือเหือ สอเอือ เสือ ลอเอือ เรือ รอเอือ เรือ ไปต่อมีอีกไหมสระเอือต่อไปที่หน้า43มีอีก ทีนี้มาอ่านสะกดคำ นะคะ มีพยัญชนะเป็นนอหนูสระเป็นสระเอือและวรรณยุกต์เป็นไม้โท เพราะนั้นอ่านว่า นอเอือเนื้อไม้โท เนื้อ อ่านต่อ มอม้าสระเอือ วรรณยุกต์เอก อ่านว่า มอเอือเมื่อไม้เอกเมื่อ อ่านตามครูไปเลยนะคะ พอพานสระเอือนอหนู วรรณยุกต์ไม้เอกอ่านว่า พอเอือนอเพื่อนไม้เอก เพื่อน ต่อไปลอลิง สระเอือพยัญชนะลอลิงสระเอือตัวสะกดยอยักษ์ วรรณยุกต์ไม้โท อ่านว่า ลอเอือยอเลื่อยไม้โท เลื้อย ไปต่อมีอีกไหม ต้องมีอีกแน่หน้า44ไปค่ะ พยัญชนะตัวนี้เป็นตัวควบกล้ำนะคะ จะต้องออกเสียงสองตัวควบกัน พอรอสระเอือ งอตัวสะกดคืององูวรรณยุกต์คือไม้เอกอ่านว่า พอรอ เอือ งอเครื่องไม้เอกเครื่อง กระดกลิ้นด้วยเพราะมันเป็นรอเรือนะ ปอรอสระเอือ ตัวสะกดงองูวรรณยุกต์ไม้เอกอ่านว่า ปอรอเอืองอเปลืองไม้เอกเปลือง ไม้เอกเปลืองไม้เอกเปลือง ต่อไปกอไก่ลอลิง นะพยัญชนะกอไก่ลอลิงสระเอือตัวสะกดนอหนูวรรณยุกต์ไม้เอกอ่านว่ากอลอเอือนอเกลือน เกลือนต้องออกเสียงเกลือนนะคะเพราะว่าเขาเป็นตัว ควบกล้ำไม้เอกเป็นเกลื่อนนะคะ เอาใหม่ปอลอสระเอือกอไก่อ่านว่าปอลอเอือกอเปลือก นะคะเปลือกต้องออกเสียงเปลือกออกเสียงเปลือกเปลือกเปลือกไม่ได้นะต้องเปลือกเพราะว่าเป็นตัวควบกล้ำปอ ปาควบกล้ำกับลอลิงนะเปลือกค่ะ ไปที่การบ้านเราแล้วว้าว สุดๆไปเลยนะ ไปหน้า24เล่มทักษะค่ะการบ้านของเรา โอ้ ให้นักเรียนเขียนคำที่ผสมด้วยสระเอือให้ตรงกับภาพนี่อะไรคะ รูปภาพอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอุ้ยง่ายจะตาย เรือ อันนี้ค่ะ เสือ อันนี้ค่ะ เสืออันนี้เสื้ออันนี้มะเขือและอันนี้ใครคะอะไรเอ่ย อะไรเนี่ย อะไรเอ่ย เอ๊ะ อะไรคะเนี่ย ไม่ได้ดู เรียนดูไปหาดูไปมองดูใหม่ครูมองไม่ชัดว่ามันอะไร นะคะ อ้าวส่งงานคุณครูนะคะช่องทาง ID Line @456ZGNSZ ชื่อเลขที่ชั้นบอกชื่อเลขที่ชั้นด้วยนะคะ QR code ตัวนี้เลยค่ะ สแกน QR code ส่งได้ เดี๋ยวครูส่งลิงก์ไปอีกทีหนึ่งได้สอบแล้วดูหนังสือสอบด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์สอบให้ถ้าตารางสอบออกแล้วนะ จะสอบประมาณวันที่ 16 ถึง 20 ค่ะ นะคะคอยติดตามไปเรื่อยๆเนาะ คลิปนี้คงต้องจบลงแค่นี้ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ